สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณเป็นใครเหรอคะ ความสุขก็ไงก็เนี่ยความสุขจะนำความสุขมาให้แต่ความสุขแบบเจ้าชู้นะ ความสุขของบุคคลนี่นะ จะเอามาฝาก ไม่แน่นะเหมือนแบบ จะให้ไปเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยก็ไม่รู้นะ อ่ะไม่เป็นไรดูต่อไป กรรม คืออะไรเนาะ โอ้ย โอ้ย เก็บตังค์ยังไม่พอไปซื้อตั๋วไป ย้ายไปอยู่ดาวอังคารสักทีนึง กรรม ในการงานครอบครัว นั่งคิด คิดอยู่ที่ทำงานก็คิดนะคิดทบทวนนะกับสิ่งที่เขาทำนะ หรือจะโดนติติงมาจากผู้ใหญ่ก็ได้ อืมกับสิ่งที่ทำ หรือจากครอบครัวด้วยคือโดนติติงมา ถ้าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่เหมาะนะคือมันไม่ถูกต้องเออไม่ใช่ไม่เหมาะคือมันไม่ถูกต้อง คือทำอะไรให้มันถูกต้องให้มัน ให้มันซื่อสัตย์ ใช่ไหมโดยเฉพาะกับบุคคลในครอบครัวใช่ไหม แล้วก็อ่ะมาดูใบต่อไป อีกอันหนึ่ง อืม ก็คือ เออใช่ให้จริงใจ คืออย่าหลอกลวงกันคือแบบ เขาเรียกอะไรนะ อย่าติดอยู่กับกิเลสของ ของทุกสิ่งอย่างอ่ะกิเลสที่ยึดติดใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นเงินเป็นสิบเหรียญใช่ไหมก็เงิน บ้านสมบัติที่ดินมรดกทรัพย์สิน ก็เขาอาจจะ ยึดยึดติด ยึดอยู่กับสิ่งเนี้ยเออบุคคลเนี้ยนะเขายึดอยู่กับสิ่งเนี้ยเออ อันนี้คือเออการยึดติดใช่ปะ ยึดติดอยู่กับสิ่งนี้ไงอืม ก็คงจะมีใครแบบตำหนิติเตียนติงเข้ามาเนาะก็เลยแบบ มันไม่เหมาะไม่ควร คนเคยเป็นครอบครัวยังไงก็ทำให้มันถูกต้องใช่ไหม อย่าไป เพราะสิ่งเนี้ย ถ้าสมควรที่จะแบ่งปันได้ก็ก็แบ่ง อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอย่า อย่ายึดติดที่จะครอบครองไว้คนเดียวใช่ไหม อะไรที่ควรจะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งเพราะว่า ยังไงเสียก็เคยเป็น คนในครอบครัวเคยอยู่ด้วยกันใช่ไหมเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ให้คิดตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ยก็คงจะโดนตำหนิติมาเขาก็เลยคิดไงนั่งคิด แต่เขาก็ยึดไงเป็นคนที่ยึดยึดติดอยู่กับ เนี่ยพวกสิ่งเนี้ยไม่ปล่อยวาง ยึด อืม เออและยึด ค่ะ